3หน่อยก็ไม่ได้
มันต้องสีอะไรอ่ะ
เขียว เอ้ย เฮ้ยทำไมสีเขียวเหมือนกันอ่ะ
ก็ใช่สิก็มันเป็นเลขเดี่ยวไง
กับอ้าว 1,000 ก็เป็นเลขสีเขียวอ่ะ
นี่ ไป สองโจทย์คืออะไรนะคะ233บวก400อันนั้นคือเท่าไหร่ละคะ200เท่าไหร่แล้วลูก
สอง
233อ่ะ400
400
400มัน
400
400ต้องสีอะไรเนี่ย
แดง
เจอไหม ช่วยกันหาหน่อยสิครับอ่ะ บวก400วางให้ตรงกันสิคะเพราะฉะนั้นต้องเป็น
600
เท่าไหร่นะ
633
อ่ะไหนหาซิ600
633
ไหน633ล่ะ หา600อ่ะ อ๋อ แล้วเลข600เราหายไปไหนอ่ะ
ยังไงวะมาเจอ
โอ้ my god
มีไง 600
นี่ ทำสิคะ633